ไกรสรโชว์ลายเซ็นพุ่มพวง ลั่นจะมีติดคุก ขอช่วยส่งหลักฐาน เพิ่งรู้ความจริงเทปลับ เดือดไม่จบงานนี้ เฟซบุ๊ก ไกรสร แสงอนันต์ เผยภาพลายเซ็นพุ่มพวงสามแบบ ทั้งในชื่อรำพึงลีละเมคิน พุ่มพวงดวงจันทร์ และรำพึงจิตหาญ พร้อมข้อความว่า ป๊าขอปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง จะมีติดคุกหลายคน เก็บหลักฐานไว้ครบทุกคนแล้ว คดีหมิ่นประมาท แฟนเพลงของเพชรพุ่มพวง และของป๊าไกรสรช่วยส่งหลักฐานของพวกละเมิดสิทธิ์มาให้ที โดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ บ้างก็ให้ปล่อยวาง ทุกข์หรือสุขอยู่ที่ใจเรา ปล่อยวางได้บ้างก็ดี ดูแลสุขภาพด้วยค่ะป๊า ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ปกปักคุ้มครองป๊าและหลานเพชร ประสบแต่ความสุขความเจริญ ฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยความราบรื่น ใครทำกรรมอะไรไว้ผลกรรมก็จะติดตามเขาไปเองคุณพี่พุ่มพวงยังอยู่ข้างๆกายป๊าและหลานเพชรเสมอ ปกป้องดูแล เคารพรักเสมอค่ะ บางก็คอมเมนต์เดือดให้สู้ จัดทัพสู้ครับพี่ ใครรักพุ่มพวงออกมาช่วยกัน ขจัดคนตอจุดๆๆ หลอกทำหุ่นพุ่มพวงขาย ลุยครับ แฉมาแฉกลับครับ ซึ่งไกรสรก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยว่า พวกเราไม่เคยว่าใครก่อน ชีวิตใครชีวิตมันเราจะปกป้องตัวเองเท่านั้น ถ้าใครมาระรานเราจัดเต็ม ก่อนจะโพสต์ด้วยว่าตายตายเพิ่งรู้ความจริง ลูกเพชรบอกว่าคนที่เอาเทปลับมาให้เพชรฟัง เพื่อที่จะเสี้ยมให้ลูกเกลียดพ่อ คือจุดๆๆนี่แหละ แฟนคลับคนไหนอยากรู้ inbox มาเลย โดยมีแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก โดยมีคนขอให้ปล่อยวาง ปล่อยวางเถอะค่ะ เข้าใจหัวอกทั้งสองฝ่าย ถกเถียงไปก็ไร้ประโยชน์ หยุดยอมเย็นเพื่อคุณพุ่มพวงเถอะนะคะ ถ้าต่างคนต่างไม่หยุด อีกหน่อยก็จะเป็นพวกคุณคุณเอง ที่ทำให้แฟนเพลงเบื่อระอา ชื่อเสียงคุณพุ่มพวงไม่มีตกหรอกค่ะ แต่จะตกก็เพราะเรื่องไร้สาระพวกนี้ รักและหวังดีทั้งสองฝ่ายนะคะ อยากให้พวกคุณปองดองกันค่ะ ถ้าปรองดองกันไม่ได้ ก็ต่างคนต่างนิ่งดีกว่านะคะ เพราะว่าคุณพุ่มพวงรักทั้งสองฝ่ายค่ะ นั่นก็ครอบครัว นี่ก็สามีและลูก ซึ่งก็เป็นเสมือนครอบครัวเดียวกัน รักและหวังดีค่ะ ซึ่งไกรสรก็ขอคอมเมนต์ตอบว่า ขอบคุณครับ ผมอยู่เฉยๆเลย มีแต่คนคุยมันขึ้นมา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ